วันก่อนแม่ไปเจอวิธีการเก็บทิชชู่สำหรับใช้ในรถมาค่ะ เป็นวิธีของพี่สาวชาวเกาหลีที่ดูง่ายมาก แถมหยิบออกมาใช้งานได้สะดวกดีด้วยค่ะ วันนี้เลยว่าจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กัน จะมีวิธีแบบไหนบ้างมาดูกันเลย วิธีแรกเก็บใส่แก้ว ให้เราแบ่งทิชชู่แบบแผ่นมาใช้ โดยม้วนจากปลายด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องม้วนแน่นเกินไปนะคะ เวลาดึงจะได้ไม่ติด จากนั้นให้นำใส่แก้วและปิดฝาครอบได้เลย สามารถใส่ไว้ตรงช่องเก็บแก้วได้สะดวกดีมากค่ะ แบบที่ 2 ทิชชู่ม้วนใส่ถุงซิปล็อก ให้เราดึงแกนกลางออก แล้วนำใส่ถุงซิปล็อกได้เลย จากนั้นเจาะรูสำหรับดึงให้เรียบร้อย แบบนี้วางไว้ด้านข้างของประตูก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะ แบบที่ 3 ทิชชู่แผ่นใส่ถุงซิปล็อก ให้เราหั่นครึ่งทิชชู่ จากนั้นนำมาวางซ้อนทับกัน โดยการวางทบไส้ด้านในด้วยนะคะ จากนั้นนำใส่ถุงซิปล็อก แล้วเจาะรูก็เรียบร้อย เวลาดึงทิชชู่จะออกมาแบบต่อเนื่องกันพอดี จะเห็นว่าทั้ง 3 วิธีนี้เป็นการนำทิชชู่ที่เราใช้กันเป็นประจำในบ้านมาทำนะคะ ไม่ได้เป็นการซื้อทิชชู่แบบพกพามาทำ แต่ถ้าใครสะดวกจะซื้อแบบพกพาก็ได้เช่นกันค่ะ